เปิดเกมรุกธุรกิจรถเช่าเหมาหรือรถโดยสารไม่ประจำทาง หลังรัฐบาลเศรษฐาประกาศลุยท่องเที่ยวเต็มที่เพื่อดึงเม็ดเงินต่างชาติเที่ยวไทย ล่าสุดจัดเต็มกับนโยบายฟรีวีซ่าไต้หวันและอินเดีย สามสิบ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากก่อนหน้านี้ได้ให้ฟรีวีซ่าจีนและรัสเซียไปแล้วนักวิเคราะห์มองว่าการให้ฟรีวีซ่า สี่ ประเทศจะเป็นผลบวกต่อการท่องเที่ยวในประเทศ โดยในช่วงไตรมาส สี่ เป็นช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวไทย และต่อด้วยเทศกาลตรุษจีนในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการให้ฟรีวีซ่าจะช่วยให้การตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยง่ายขึ้น ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลบอกว่าภาพรวมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติรวม ยี่สิบแปด ล้านคน สร้างรายได้รวมประมาณ สองจุดสาม ล้านล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละแปดสิบ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นปีที่เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเพิ่มเป็น สาม ล้านล้านบาท จากเป้าหมายนักท่องเที่ยวจำนวน สามสิบห้า ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและประเทศไทยให้มั่นคงและแข็งแรงอย่างยั่งยืนต่อไป สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น คุยกับดร.วสุเชษฐ์โสพลเสถียร นายกสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทย ถึงภาพรวมธุรกิจรถเช่าเหมา ซึ่งเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวไทย โดยดร.วสุเชษฐ์กล่าวว่าภาพรวมธุรกิจในขณะนี้ดูดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาเพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวไทยมากขึ้น
ภาพรวมก็คงจะปีที่แล้วมันก็ยังมีผลกระทบมาจากโควิดอยู่นะฮะ มีปิดตรงนู้นตรงนี้อยู่ด้วยอะไรด้วย ปีนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น แล้วก็การเดินทางต่างๆเริ่มกลับมาเดินทางใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ข้อระเบียบต่างๆ ข้อห้ามต่างๆก็ลดลง แล้วก็เศรษฐกิจการเงินการต่างๆก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางเพิ่มขึ้นนะครับของภาคเอกชน ในกรณีต่างชาติเข้ามาใช่ไหมครับกรณีท่องเที่ยว inbound ช่วงนี้เดือนนี้ก็ยังเป็นเอเชียนะครับที่เริ่มตัวเลขหันหัวกลับมาก็จะเป็นแถบรัสเซียที่เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับตลาดจีนก็ยังเป็นสิ่งที่เราคาดหวังอยู่ยังไม่ได้เข้ามาตามสิ่งที่พวกเราอยากได้ครับ
นอกจากนี้ดร.วสุเชษฐ์ยังได้เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งเดินหน้าสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาประเทศไทย โดยปัจจุบันรถโดยสารไม่ประจำทางหรือรถ สามสิบ กลับมาให้บริการแล้ว ร้อยละสี่สิบถึงร้อยละห้าสิบ จากในอดีตที่หยุดวิ่งไปเพราะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ก็อยากให้สร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยอะๆนะฮะเพราะเราก็มั่นใจว่าทางภาคเอกชนเนี่ยเราก็สร้างตลาดกันเต็มที่อยู่แล้ว ทางภาครัฐก็สร้างความมั่นใจว่าประเทศไทยปลอดภัย แล้วก็มีความ จริงใจในการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อให้เขาเข้ามา จับจ่ายใช้สอยมาพักผ่อนมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเรารถในตลาดตอนนี้กลับมาวิ่งอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ละ
และเมื่อถามถึงกลยุทธ์การแข่งขันของธุรกิจรถเช่าเหมาที่ปัจจุบันมีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน คัน แข่งดุเดือดหรือไม่ คำตอบที่ได้น่าสนใจ
ตอนนี้ก็ยังก้าวข้ามไม่ได้ในเรื่องของอัตราราคานะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาใหม่ลูกค้าก็ยังไม่เยอะแยะก็ยังมีการดั้มราคาแข่งกันบ้างอะไรกันบ้างเพื่อความอยู่รอดนะฮะตรงนี้ก็ให้เป็นไปตามสภาวะการตลาดเพราะมันเป็นการแข่งขันกันเสรีนะครับแล้วก็ยังโชคดีที่รัฐบาลดึงราคาน้ำมันลงมาตรึงไว้ประมาณไม่เกินสามสิบบาทก็ยังช่วยได้เยอะพอสมควร
จากนี้ต่อไปจะต้องติดตามภาพรวมการท่องเที่ยวไทยอย่างใกล้ชิด เพราะยิ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติกรุ๊ปทัวร์มากขึ้นเท่าไหร่ ธุรกิจรถเช่าเหมาก็จะเฟื่องฟูมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง